Sony เอาจริงประกาศจับมือ Honda ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าคันแรกของตนเองภายในปี 2025 นี้ ย้อนไปเมื่อวันที่ 6 มกราคม 2020 ในงาน CES 2020 หรือ Consumer Electronics Show Sony ได้ช็อกโลกด้วยการเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าของตนเองออกมาแล้ว ซึ่งในขณะนั้นหลายคนอาจจะมองแค่ว่าเป็นการโชว์เทคโนโลยีของทางบริษัทเท่านั้น แต่ทว่าเมื่อเวลาผ่านไป 2 ปีเต็มแบบพอดิบพอดี เมื่อวันที่ 5 มกราคม 2022 ที่ผ่านมา Sony แสดงออกชัดเจนมากขึ้นว่าต้องการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าอย่างจริงจัง ด้วยการประกาศพร้อมจัดตั้ง Sony Mobility ซึ่งเป็นบริษัทใหม่ เพื่อรับผิดชอบการวิจัยและการทำตลาดรถยนต์ไฟฟ้าโดยเฉพาะ และข่าวล่าสุดความชัดเจนที่ว่าชาวโลกจะได้ใช้รถยนต์ไฟฟ้าจาก Sony นั้น ก็เกือบจะเป็นเรื่องจริง 100% แล้ว เพราะเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2022 ที่ผ่านมา Sony Group Corporation ผู้ผลิตอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ และ Honda Motor Corporation ผู้ผลิตยานยนต์รายใหญ่ของญี่ปุ่น ทั้งสองประกาศความร่วมมือเซ็นสัญญาจับมือร่วมกัน จัดตั้งบริษัทผลิตยานยนต์ไฟฟ้า 100% และเตรียมจะเปิดตัวภายในปี 2025 นี้ โดย Honda นั้นจะรับผิดชอบในส่วนของตัวถังรถ เทคโนโลยีการผลิต และการบริการหลังการขาย ส่วน Sony จะรับผิดชอบในส่วนของระบบจัดการ ระบบปฏิบัติการ ระบบการสื่อสาร และระบบความบันเทิงภายในรถ ซึ่งก็เรียกได้ว่าทั้งสองนั้นแยกงานกันทำตามความถนัดของตนเองนั่นเอง โดยทั้งเคนอิชิโร่ โยชิดะ CEO ของ Sony Group Corporation และโตชิฮิโร่ มิเบะ CEO ของ Honda Motor กล่าวว่าการร่วมมือกันของทั้งสองยักษ์ใหญ่ในครั้งนี้ เพื่อต้องการที่จะให้รถยนต์ไฟฟ้า 100% ของพวกเขานั้น แตกต่างจากรถยนต์ไฟฟ้ารายอื่นๆในตลาด โดยปัจจุบันนั้นทาง Sony มีรถยนต์ไฟฟ้าต้นแบบของตนเองอยู่แล้ว นั่นก็คือ Sony Vision S ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่มีดีไซน์สวยงาม และมาพร้อมกับเทคโนโลยีขั้นสูงแบบล้นคัน แต่ทว่าการจะทำให้เป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่สามารถแข่งขันในตลาดได้นั้น ต้องอาศัยความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านในกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์ เพื่อลดต้นทุนการผลิต แต่ยังคงมาตรฐานเอาไว้ ซึ่งในจุดนี้เมื่อจับมือกับทาง Honda แล้วก็คงไม่มีอะไรให้น่าเป็นห่วง ส่วนด้านระบบความบันเทิงนั้น Sony ก็จัดได้ว่าเป็นหนึ่งในผู้นำระดับโลกที่ถูกยอมรับในมาตรฐาน ด้วยเหตุผลดังกล่าวจึงทำให้เราอดคิดไม่ได้ว่ารถยนต์ไฟฟ้าคันแรกของการร่วมมือของทั้งสองนั้นจะออกมาสมบูรณ์ขนาดไหน เพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นว่ายังไง ความร่วมมือของทั้งสองในครั้งนี้จะสามารถเปลี่ยนเกมของรถยนต์ไฟฟ้าได้หรือไม่ คิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาคุยกันใต้คลิปหน่อยนะครับ